มาอัปเดตสวนครั้งล่าสุดนะครับ อันนี้ก็วันที่ 21 22 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก็ย่างเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ บ้านเฮา มื้อนี้ก็พามาเบิ่งปลูกถั่วกับถั่วค้างครับผม ถั่วค้างกะกำลังซัดยอดอะครับ กำลังพันขึ้นนำต้นไม้ บ่แม่นต้นไม้ ค้างนะ เฮาเฮ็ดค้างให้มัน ก็เป็นหมากแล้วก็มีนะครับ อันนี้ก็คือป่าบักพร้าวเฮา ป่าบักพร้าวนะครับ ปลูกสลับเป็นฟันปลา อยู่นี่ประมาณ 40-50 ต้นนะครับ เป็นสาปลา บ่อปลานะครับ แล้วเฮาก็เฮ็ดแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ที่เก็บน้ำ ปล่อยน้ำ เดี๋ยวเฮามาให้เบิ่งถั่วนะครับ ที่มันเกิด ปลูกถั่วหลายหลายอย่างครับ ปลูกถั่วน่าจะประมาณเจ็ดแปดอย่างน่ะ แต่ว่าต้องให้ลูกมันก่อนจั่งสิฮู้ว่าเป็นพันธุ์หยังนะครับ เช่นตัวนี้ มันออกลูกมา มันเป็นจั่งซี้ ผู้ใดฮู้ว่ามันเป็นถั่วอิหยัง ซ่อยคอมเมนต์บอกแหน่นะครับ นี่ถั่วจั่งซี้ มันเป็นถั่วหยัง บ่ฮู้ เมื่อกี้ก็ไปเฮ็ดยอดมันขาด มันเป็นจั่งซี้ครับ เนี่ย เป็นจั่งซี้ มันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ปลูกมะพร้าว ปลูกข้าวโพด ปลูกถั่ว ปลูกแตง ปลูกผักชี ปลูกหอม ปลูกผักกะแยง ปลูกผักกาด ปลูกผักไม้แมงลัก ปลูกผักใบบัวบก โอ้ย สารพัด มะละกอ พริก ก็มาให้ดู มาให้ดูว่ามันออกดอกแล้วนะ นี่มันก็ออกดอกเนี่ย นี่มันออกดอกอย่างเงี้ย ออกดอกไม่รู้อะไร ถั่วลันเตา ถั่วอะไรก็ไม่รู้ ซื้อมาเยอะ ไม่รู้พันธุ์อะไร มันก็ออก มันออกอย่างเงี้ย ให้มาดู ส่วนต้นนี้มันจะเป็นลูกแบบนี้ เขาเรียกถั่วอะไร อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ย ป้อมมา มันมาอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย ออกลูกเนี่ย ออกลูกสั้นๆ อย่างเงี้ย ออกลูกสั้นๆ อย่างเงี้ย ถั่วอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ออกลูกแล้ว ครับ ออกลูกแล้ว คลอดลูกแล้ว ยังไม่โต นี่จะถั่วฝักยาว มันก็ขึ้นข้างอย่างเงี้ย ขึ้นข้างเยอะแล้วล่ะ ก็มาทำข้างนะคะ ไม่ได้ไปสีข้าวช่วยใครละ เพราะว่ามันไม่ไหว เมื่อย เมื่อย เมื่อยมากครับ ไม่สบายครับ โอเคครับผม แดดยามมะแลงนะครับ ยามมาเย็นๆ ตอน 4-5 โมง อีสานบ้านเรานะครับ โอเคครับผม